เอาเด้ดูแลแต่น้อย แต่อายุ2 ขวบ 2 ปีขึ้นไปเจ้า2 ปีพุ่นแหละ ดูแล
ดูแลมาตลอดเนาะ
หาข้าวน้ำซ้ำปลาเลี้ยงนี่แม้แต่ไปไร่ไปนาก็บ่ให้ย่าง มีแต่อองเอา
อืม
ออมเอาไปทางไหนก็ได้
แต่สุดท้ายบ่คิดว่าสิเป็นแบบนี้เนาะ
โดย โดยบ่คิดว่าสิเป็นแนวนี้
ในหัวอกของพ่อตอนนั้นป้าตอนเนาะ
โดย
น้ำตาตกหมดเลยเนาะ
โดย แบบ
เมื่อลูกเฮ็ดแบบนี้
เหลือใจไปซั่นแหละ
โอ
เหลือใจ้จังบ่จักแนวสิเว้า มีแต่แบบตันใจอยู่เลย
มันต่ำทุกอย่างเลยเนาะ
ตันทุกอย่างเพราะว่าเราก็เครียด
อื ม
คิดบ่เข้าเลยแล้วบ่
โดยเครียด
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงบ่ว่า FC ฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมาพบพ้อกับช่องบ่าวจอย Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะทางบ่าวจอยก็ได้มาหาทาง ช่างแก้วมื้อนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะกะทางเขาน้องชายหลาและน้องจ้อยหลายๆท่านอะไรพี่น้องเนาะที่ว่าบ่าวจอยได้เข้ามาเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสเข้ามาหาเพิ่นพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็ทาง ทีมงานช่างแก้วเพิ่นกำลัง เทคานเนาะ แล้วก็ เฮ็ดกระต๊อบน้อยนี่แหละพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องบ่จากซาเสียเวลาเนาะจะได้กับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจบ่จอยหน่อยเด้อพ่อพี่น้องเนาะสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่จอยลงไปพี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้ก็ทางบ่จอยก็ได้เข้ามาหาทาง ทีมงานช่างแก้วแล้วก็ เนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยกับพวกน้องดาวเพิ่นเฮ็ดพี่น้องอ๋อโหปองพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังได๋นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ บ่แม่นตอกมือเจ้าของบ่น้องดาว
เดี๋ยวมาต่อน้องจ้อยก่อนสามก้อน มาต่อน้องจ้อยก่อนเพิ่นว่า
ตอนไหม น้องดาว
บ่ ไปถ่ายเพื่อนน้องจ้อยพุ่นก่อนสิรอ แต่ว่าสิงามจังสิงาม
ใหญ่ซอยเรือเพิ่นเนาะ
เฮ้ยคือสบายแต่ปาดไปปาดไปโลด
หรือเพิ่นเงินเพิ่นเองบ่
เงินจ้างมาเพิ่น
สบายดีลุง ลุงเฮ็ดหยังนะ
ดี
โดย
จัดไป
สบายนี่นะ ถ่าบ่
ทิ้งโซ่กัน สัญญาณ
อ๋อตา
ต่อไปมีครอบครัว
ไปตก
เราก็ซื้อข้าวมาก่อนก็ได้
เอาพวกมาอยู่สบายแล้วนี่
ก่อนที่สี่ได้น้องจ้อยได้ก่อนน้องจ้อย
อันนี้นะจอยจะลงมาเอาคำนั่งง่ายขึ้นได้ไร
เราปูนบ่เต็มจักเทื่อได้เนาะ
เขาบอกให้เอาไหน
ก็ประกอบสองก้อนติดกันโลด
ก่อสองก้อนเลยบ่ได้บ่
บ่ได้แล้ว
บ่เกี่ยวแล้วเหยียดก่อสองก้อนโลด
ก่อสองก้อนติดกันสบายกว่าได้
อืม
น้องจ้อยก้อนที่หาได้น้องจ้อยได้
ดูเป็นข่าวเป็นข่าวเนาะตั้งคัน
ตอนนี้เห็ดลบ
น้องดาวเนาะ น้องดาวลิน เฮ็ดงานสูง
โอ้พี่น้อง
ไม่ว่าจะตีมันจืด
บ่ถึกครับ โอ้โอ้ ใช่ เป็นขี้ตม
รับตาบ่
อืม
ดึงลาดยัง บอกเอาข้างให้แล้วว่า ตอนนั้นจะดึงข้างให้แล้ว
จะเปลี่ยนก่อนช่องเนาะถ้าสิบ่แอนเฮ็ดให้ จอดเล่นในจอดเนาะ แต่ว่าแอนก็บ่ค่อยเขามาถ่ายกันนะพี่น้องเนาะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งทั้ง
แต่บ่มีทางไปก็จังมานะพี่น้อง
น้องดาวแล้วก็สร้าง แก้วเพิ่น เนาะ จัดการ
ใส่ลูกโม่ตัดเลยบ่นี่ บ่ได้ใส่คันซีตัดอีก
ທາງລຸງເພິ່ນຖືໂສ້ກັນ. ມັນຍານໂດຍອັດຕະໂນມັດບໍ່ນີ້? <laughs> ເອົ້າ
ຂ້ອຍເຕັກແລ້ວ ພໍ່ສອນຂ້ອຍຈົນໄຫ້.
ພໍ່ສອນຫຼາຍໄຫ້
ລາວໄຫ້
ບໍ່ເປັນຈັກເທື່ອເນາະ. ສອນລາວໄຫ້ ລາວໄຫ້ໄປນຳ ລາວໄຫ້.
ເຮົາບໍ່ມີໃຈໃຫ້ບໍ່ເປັນແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ ເຮົາບໍ່ເຮັດບໍ່ເປັນ
ເປັນໃຈນະ. ຄັນເພິ່ນໃຫ້ນີ້ຄຽດເພິ່ນແລ້ວເລີຍ ບໍ່ເປັນເນາະ.
ບໍ່ຈັກຈັກເທື່ອດອກເນາະ.
ຄັນໃຫ້ນີ້ບໍ່ຕ້ອງຄຽດເພິ່ນ ຕ້ອງເປັນໃຈເອົາ.
ອົດເຮັດໄປເລີຍ
ອົດເຮັດເອົານະ ອົດທົນເອົານະ.
ຕ້ອງຄຽດຕົວເອງເນາະ.
ບໍ່ຄຽດຕົວເອງ ເຮົາບໍ່ເປັນ.
ໃຫ້ລະໃຫ້ໂລດຕິ.
ຄັນໃຫ້ລະໃຫ້ໂລດ.
ໂອ້
ບໍ່ໃຫ້ແລ້ວແຫຼະ ເຮົາບໍ່ເປັນ.
ໃຫ້ ໃຫ້ລະໃຫ້ໂລດ.
ໃຫ້ລະເຮົາບໍ່ເປັນ.
ເອົາເບິ່ງດູ ບ່າວຈ່ອຍ.
ເຮັດໄດ້ບ່າວຈ່ອຍກໍຊິໃຫ້ຢູ່ນີ້.
ເອົາເບິ່ງດູບ່າວຈ່ອຍ.
ເຮັດບໍ່ເປັນ ບໍ່ເຄີຍເຮັດ.
ໂອ້ ຂອງນ້ອງຈ້ອຍມັນຍິງລົ້ມອອກມານອກເບິດແລ້ວ ລາວຕີທາງພື້ນມັນເຂົ້າໃນໂພດ. ບໍ່ແມ່ນກໍບໍ່ເປັນດອກ ຂອງວ່ານອກມັນຈືດອອກຢູ່ນອກເນາະ. ແປ້ງປູນມາໃສ່ບ່າວຈ່ອຍນີ້ຄັກແຫຼະ.
ເບິ່ງຊິແນ່ເບິ່ງນີ້ ໂອ້ຍ
ມັນຢາກປີນອອກນອກແມ່ນບໍ່ບ່າວຈ່ອຍ?
ແມ່ນ <laughs> ອອກໂພດ. <laughs> ນີ້ນ້ອງຈ້ອຍວ່າ ເຮັດເອງນະແມ່ວ່າ.
ມັນຊິປີນອອກແລ້ວໄດ໋ເນາະ.
ນ້ອງຈ້ອຍໄຫ້ໄດ້ຈັ່ງໃດນີ້ ໃຜກໍມາດ້ວຍ.
ນີ້ກ້ອນນີ້ ນີ້ມັນອອກ ອອກນີ້ ມັນດົງພຽກນີ້.
ເຫັນໄໝ ມັນແຫ້ງເດ້ນ້ອງຈ້ອຍ. ເອີ ມັນແຫ້ງມັນໄປ.
ຄັນບໍ່ເປັນນີ້ຕ້ອງໃຫ້ພໍ່ແກ້ວສອນ ຈັ່ງເປັນໄວ.
ເອົາມາແຊ່ນຳບໍ່ຕີເນາະ ເອົາມາແຊ່ນຳມາຕີນ້ອງຈ້ອຍ ເອົາມາແຊ່ມານ້ອງຈ້ອຍມາ.
ປ້າ ລືມສະບາຍດີບ່າວຈ່ອຍ. ສະບາຍດີບ່າວຈ່ອຍ.
ສະບາຍດີ.
ຖ່າຍກັນແຕ່ດົນຍັງບໍ່ໄດ້ສະບາຍດີເລີຍນີ້.
ໂດຍ
ລືມ ລືມ
ລືມຕິ.
ລືມ.
ໂອ້ ຄົນມັນບໍ່ດັງນະ ໝູ່ຢາກລືມແລ້ວບາດນີ້.
ວ້າວ ຈະໄປໄດ້
<laughs> ເວົ້າຈະໄດ້ວ່າບໍ່ດີເນາະ ນ້ອງຈ້ອຍ.
ຕ້ອງເອົາແບບລະບຽບໂລດ.
ຄືໃສ່ໜ້ອຍແທ້ນ້ອງຈ້ອຍ ໃສ່ຫຼາຍໆເດ້ ເປັນຫຍັງ ປູນໝົດແຫຼະ.
โป้เต็มเกียง โป้เต็มเกียง แล้วสิโปะ โปะ โปะลงโลด เดี๋ยวบ่าวแอนเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ จักหน่อย ถ้าเบิ่งเด้อบ่าวจ่อย
บ่ ต้องใส่สองก้อนพุ้นน้องจ้อย
ปูนหยังนี่ ปูนช้างบ่นี่
ปูนเสือ เอา บ่แม่น
ปูนช้าง ปูนเสือมันแพง ปูนเสือ
สบายดีทางบ่าวจ่อยเด้อ
เอ้ย สบายดี
จะไปจี้กล้องใส่น้องแบบนี้น้องก็อายเด้อนี่
แต่เก่าย่านได้แต่เก่า
น้องจ้อยย่านบ่
ซุมื้อนี้ย่านหน่อยบ่ซุมื้อนี้
ฮะ
ย่านบ่มีคนถ่าย
ย่านบ่
บ่
ใช่ว่าเจ้าย่านกล้องจนไห้ว่ะ
แล้วบ่มื้อนี้
แม่นบ่ เว้าความจริงแม่
แต่ว่าอ้อมอยู่ แต่ว่ากลาง
น้องจ้อยบ่ปากว่ะ
อันนี้น้องจ้อยก่อเป็นแล้วเนาะน้องจ้อย
อ๋อ เป็นแล้ว
เจ้าเกิดมาเคยก่อบ่ เจ้าก่อบ่
เกิดมาบ่เคยก่อ เคยแต่เบิ่งเพิ่นก่อ
แต่น้องจ้อยแล้วเจ้า
นั่นนะ เอา เอาเที่ยงๆ ได้น้องจ้อยเอ้ย
ชำนาญแล้วเนาะน้องหลา
กัดตะกุน
เอา ก็เอาหัวมันนะ
เวลาล้างแข้งล้างขาก็ล้างง่ายบ่เนาะ ปูนติดล้างง่ายบ่
ง่ายอยู่
บ่ง่ายปานใดแล้ว
ก็อาจจะง่ายเนาะ เพราะว่าน้องเพิ่นล้างแต่ละมื้อ เพิ่นอาจจะมีแนวใส่เนาะ เป็นสำหรับล้างปูน
นาว โดย
ใส่หมากนาว มา ก็ซ้ำสองก้อนนี่บ่ หรือว่าต่ออีกชั้นหนึ่ง
นี่แบบบัวมันผูก
ต่ออีกชั้นหนึ่ง หนึ่งก้อน ฉันสิเอาดินเข้าบัดนี้ ข้างในมันนี่ใส่หยังนี่ มันดุ้งออกมานี่ มันจอย มันแห้งปะเลย
ปกติบ่ บ่แม่นจะเอาโทษ ว่าเอ็นไปขายทางนั้นน่ะนะ ส่วนหลายไปขายแบบนี้ก็ไปอยู่ แต่ก็บ่ค่อยไปปานใด
มันออกนอก เพราะว่าน้องจอยของเจ้า ตูนมัน
คือเห็นตามหายากแหละ
เอาเตียงมาเลยกัน
อันนี้ก็
เตียง
ถ่ายเลยเนาะ
เตียง
แม่น เฮาแบบเฮาถนัดแบบใด เฮาก็คุ้นเคยกับสิ่งที่เฮ็ดทุกมื้อเนาะ
นี่ เบิ่งหาเป็นหมู่เป็นคู่เพิ่น
น้องจอยใส่ปูนบ่เหนียวบ่จักตอนนั้น แม่นบ่น้องจอย ปูนมันบ่เหนียวบ่ <laughs> ไอแห้งอยู่บ่น้องจอยนะ
ตัดอยู่เทิงนี้ ใส่ตาพออยู่ลุ่มนะ
ก็
ตัวนี้ก่อได้ไร ก่อตรงนั้น
ใช้เหลี่ยมเสาคือกันเหรอวะ
น่ะ แล้วก็ก่อ เห็นบ่ เบิดโรด
เนาะ มีแต่ลูกชายลุงแก้ว แม่นบ่ทราบนี่
แม่นหมดสามหมดสี่นี่แหละ
คนนี้ก็ลูกชาย คนนี้ก็ลูกชาย นั่นก็แม่น นั่นก็แม่น
มีแต่ลูกหมดนี่
คือเอ้ย ผู้นี้ลูกชายหลาน
ต่อไปก็มีหลาย ต่อไปก็ยังมีหลายเด้นี่
นี่ขอขันแตก เป็นขัน โอ้ย
เอาน้องจ้อย ยกออกอีก เออ นั่นละ
เบิ่งตัวนี้ก่อน
คือกันคือกัน
ตั้งซื่อๆเด้อน้องไทล่ะ เอามาคัก หัวหน้าจะย่างมาคุมงาน
มีหัวหน้าบ่มีลูกน้องไอ้น้องจอย
อ้าว ทุบทิมเชยบาดนี้ <laughs> ไว้ให้น้องจอยต่อ เขาคือเห็ดติดกันเนาะ
มันเป็นเอง
อืม
เอาไว้โดนน้ำพริกจ้ะ
โอ้เผื่อน้องจ้อยไปชุดนี้ไงน้องดาวแล้วแล้วบาดนี้
ได้น้องดาว
เอ้ยพ่อแม่ น้องชายลาพ่อพี่ พ่อพี่
ให้ฮอดแสนวิว
โอ้ย
ใส่ละ
บ่บอยจับนี่เขาจะก่อให้เบิ่งนี่
บ่ได้ยากนะเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งลองเบิ่ง
เบิ่งจ้อยอาจารย์เบิ่งสอน
จอยเนาะพี่น้องเป็นครั้งแรกของบอยแอนเนาะมาเบิ่งกันนะพี่น้องว่ามันสิ เลี้ยวออกนอกหรือเลี้ยวเข้าในเนาะ มาลุ้นกันพี่น้องมาลุ้นมาลุ้น ขั้นตอนที่หนึ่งเขาต้องกวาด
ปาดให้มันเกลี้ยงบ่
กวาดให้มันเกลี้ยงกวาดให้มันเกลี้ยง
อ๋อ
เด้อบ่แอนเด้อ
เดี๋ยวเอาปาดให้มันขี้ฝุ่นหลาย
ลองเบิ่งลองเบิ่งพี่น้อง คืออยู่บ่เนาะ อ๋อคืออยู่ไปจัก
คืออยู่
คืออยู่เนาะ
เบิ่งมาจักเตียงคือ
คือแล้วบ่ บ่อยากว่าเด้อ น้องจ้อยเอาบกมา
เบิดจักสามคู่คนเด้อจังยาเด้อ
แล้วแล้วแล้ว
ครบนาทีพุ่นเลยเนาะ นี่และบ่าวจอย ลองครั้งแรกนะนี่ เจ้าเชื่อบ่ว่าจอย
เชื่อเชื่อ
ครั้งแรกในชีวิตนี่ก็ ปาดปึ๊บปึ๊บ
อืม
อันเด็ก แล้วก้อนหนึ่งแล้วบ่าวจ้อย
อืม เป็นเชย
เป็นเชยเนาะ
อืม
คือเชยบ่
คือ
น้องจ้อยนี่คือน้องจ้อยเนาะ
ตามนั้นเรียกมันคือใน
หืม
ได้แล้วเนาะ
ຄືບໍ່ ບໍ່ຈ່ອຍ?
ຄື
ເວົ້າໂລດ ຫີນຫຼາຍອີ່ຫຼີນີ້ເນາະ ປູນນີ້.
ປູນຈົງກໍຫີນ.
ໂອ້ ເຖິງວ່າລາວຊິນອນນຳນັ້ນນອນນຳຜູ້ນີ້ ລາວກໍຍັງບໍ່ເປັນຢູ່ເດີນີ້.
ກໍເປັນຢູ່ເນາະ.
ໂອເຄ.
ວ່າຈະຈັບກ້ອງໃຫ້.
ເຖິງຢູ່ບໍ່ ບໍ່ຈ່ອຍແນ່ ຊ່ອຍກັນດູ.
ແນ່ແຕ່ກ້ອງຜູ້ນີ້ກະ ວ່າໄດ້ຈັກນາທີບໍ່ ຄາດຫວັງແນ່ນ້ອງຊາຍຫຼ້າເນາະ ແຕ່ມັນບໍ່ເຖິງ ໜ້າທຳເລີຍ เราເວົ້າໄທ.
ເປັນເຊີຍເນາະ ບໍ່ຈ່ອຍ.
ເປັນເຊີຍ.
ໜ້າເຮັດຫຼິ້ນຊື່ໆນີ້.
ບໍ່ເອງເປັນແລ້ວ ມີແຕ່ວ່າກ້ອຍ
ບ່າວຈ່ອຍລາວຊິເອົາໄປສົມປູນພຸ້ນ ບ່າວຈ່ອຍ.
ໄປສົມປູນບໍ່?
ໄປທຳງານສະບາຍໆ ສົມປູນງ່າຍ ຄົນໄປຄົນມາກໍໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນຢູ່ ແມ່ນເລກນ້ອງຈັກ
ໃຫ້ນ້ອງຈ້ອຍ ແມ່ຢູ່ ຈ້ອຍໄດ້ຂອງນາ ແມ່ມັນໜ້າຈະຜູ້ໃດ
ເບິ່ງສາຍຕາເຈົ້າຂອງນີ້.
ຄືບໍ່ນ້ອງຈ້ອຍ? ຄືບໍ່? ຄືບໍ່ ບ່າວບອຍ?
ຄື ຄື ຄື.
ຄືຢູ່.
ຄືແລ້ວ ຄືແລ້ວ.
ຄືບໍ່? ກ່ອນມັນຄືບໍ່ຕໍ່ກັນຫັ້ນ.
ອັນນີ້ບັນຍາກາດມັນໄດ້
ມີໝາກຫີນໄດ້ນີ້ ພື້ນມັນ ມັນເຄາະບໍ່ລົງນີ້.
ຮູ້ຈັກເຊີຍເນາະ.
ຮະ?
ຮູ້ຈັກເຮົາໝາກຫີນ.
ຮູ້ຈັກໄດ໋.
ອໍ
ເຄາະບໍ່ລົງເນາະ.
ທຳມະດາເລີຍບ່າວແອນ.
ໂຕນີ້ມັນບໍ່ຕໍ່ກັນ ຫານມາບໍ່ບອຍ? ໂຕມັນຕໍ່ກັນນີ້ນະ ບໍ່ຕໍ່ກັນນີ້.
ມັນບໍ່ຕໍ່ກໍແປວ່າມັນບໍ່ຮອດແລ້ວ.
ມັນບໍ່ຮອດ. ມັນບໍ່ຕໍ່ຫາ ແປວ່າມັນບໍ່ຮອດ.
ເຮັດແນວໃດມັນຊິຕໍ່ກັນຊັ້ນ?
ມັນກໍບໍ່ລົ້ມບາດນີ້ເນາະ.
ເຄາະເອົາ.
ໂອ້ຍ ຕ້ອງຂະຫຍັບຕົວນີ້ມາພີ້ ນີ້ ກວດປູນເອົາ.
ຮະ? ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ເຄີຍເດ້.
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ເຄີຍ
ບໍ່ໄດ້ເຄີຍເດ້. ຈັບໃຫ້ຊື່ໄດ້ນີ້.
ຄືຢູ່ໄດ໋ ເປັນຊ່າງ.
ໂອ້ຍ ລາວເຮັດເຮືອນຕັ້ງສອງສາມຫຼັງປານນັ້ນລະຍັງວ່າຈ້າ.
ບໍ່ໄດ້ເຄີຍຈັກເທື່ອໄດ໋ນີ້ ຄັ້ງແລກເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ເຄີຍປະຕິເສດເນາະ.
ບໍ່ ບໍ່ເຄີຍຈັກເທື່ອ. ໂອ້ ໄດ້ຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ໄດ້ຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ໂອ້ ຄັນເຮັດຫຼາຍນີ້ກໍແລ້ວຫຼາຍເດ້ ມັນໄດ້ຫຼາຍຢູ່.
ເຮັດໜ້ອຍໄດ້ໜ້ອຍເນາະ.
ຄືແລ້ວ ຄືແລ້ວ.
ຄືເລີຍ. ໂອ້ ຈັ່ງຊີ້ພີ່ນ້ອງ.
ຢ້ຽມ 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 ຢ້ຽມ. ຍົກໂປ້ແຖມນິ້ວກ້ອຍໃຫ້.
ເບິ່ງບັດນີ້ເຈົ້າ. ໄດ້ຈັກນາທີແລ້ວ?
ສາມຫຼືສີ່
ກໍໄດ້ 5 ນາທີ
ຕິ. ກໍຄື
ໃຫ້ນ້ອງຈ້ອຍຕໍ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຈະໃຫ້ບ່າວຈ້ອຍ.
ດຽວຊິວ່າຍາດນ້ອງຈ້ອຍເນາະ.
ນ້ອງໄຊຫຼ້າເພິ່ນກໍ່ເພິ່ນເປັນຊ່າງ
ອັນນີ້ເຮັດປະຕູບໍ່ນີ້ນະ?
ເຮັດປະຕູ. ບໍ່ແມ່ນເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນກໍ່ບໍ່?
<laughs> ຢ້ານວ່າເຮັດປະຕູ.
ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເປັນສາກມັນກໍຊິແຕກຕ່າງກັນໄດ້ ບໍ່ເຫັນກໍ່ ບໍ່ເຫັນຈັບໃສ່ໂລດ.
ມັນກໍຕ້ອງແຕກຕ່າງກັນແຫຼະເນາະ.
ຕ່າງຄົນ
ຄົນ ແມ່ນ ເຄີຍຈັບກັບພວກເຄີຍຈັບມັນກໍຕ່າງກັນ.
ໃຜຈັບກໍເປື້ອນນະ ຈັບປູນນີ້.
ແມ່ນ.
ທຳມະຊາດຍັງເປື້ອນນະ. ໄປບ້ານຕັກປູນເລີຍ.
ຄືຄົນບໍ່ເຄີຍຈັບແຮງເປື້ອນຄັກ. ແມ່ນ ຈັບທຸກທີບທຸກແດນໄດ໋.
ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຄລິບນີ້ກໍຊິບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ທາງບ່າວຈອຍກໍໄດ້ມາອັບເດດ ມາຣີວິວໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ ທາງເຮືອນນ້ອງສາຍຫຼ້າ ແລ້ວກະທາງລຸງແກ້ວນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດູນ້ອງໆເພິ່ນທຳເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຊິບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈແດ່ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຊິບໍ່ໄດ້ຂ້າມໂຄສະນາເນາະ ຊ່ອງບ່າວຈອຍ Channel ເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຈອຍແດ່ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທາງບ່າວຈອຍກໍໄດ້ເນາະ. ທາງບ່າວຈອຍກໍຊິຂໍຈົບຄລິບລົງພຽງເທົ່ານີ້ ຖ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທຸກທ່ານທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາດູມາຊົມເນາະ. ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຊິບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆເນາະ ທີ່ບ່າວຈອຍລົງໄປ. ນີ້ແຫຼະ ທາງບ່າວຈອຍກໍໄດ້ເຂົ້າມາຫາທາງນ້ອງໆເພິ່ນ ແລ້ວກັບລຸງແກ້ວເນາະ. ມື້ນັ້ນຖືວ່າ ຕານັ້ນອີກແບບໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່. ໂດຍ ສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.